พี่โดนเขาบอกอันนี้อร่อยบะหมี่มาเฟีย ไม่รู้ว่าอร่อยจริงป่ะนะ ผมอยากลองกินดูเนี่ยเขาบอกเป็นซอสพริกเอกลักษณ์ไทยก็คือพยายามชูว่าเผ็ดแบบคนไทยไม่รู้ยังไงเหมือนกัน ก็อันนี้รส spicy chicken นะครับ นี่เส้นหน้าตาแบบนี้เขาบอกว่าใช้ air dry ไม่ได้ทอด ก็เอาไปต้มแล้วกัน เส้นลวกมาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ผักที่เขาให้มาใส่น้ำมัน ตามด้วยซอสโอ้โหอย่างข้นอ่ะ อ่ะคลุก เอ้ยมา ลองชิมครับคำแรกวุ๊บนี่ ผมนึกออกแล้ว เขาพยายามทำมาม่าเผ็ดเกาหลีที่เป็นรสของคนไทยครับ ก็ผมว่ามันเผ็ดแบบพริกป่น แต่ว่านี่ผมมีอันนี้ด้วย chicken bar อกไก่ทรงสี่เหลี่ยมอย่างนี้ <laughs> มันเด้งๆหนึบๆอ่ะ มาเดี๋ยวใส่เข้าไปในบะหมี่ เพิ่ม texture หน่อย ก็บะหมี่มาเฟียนี่โซเดียม 1,260 นะครับ แล้วก็ผลิตโดยไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดปลวกแดงจังหวัดระยอง หมดแล้ว ไม่ซ้ำใครดิ บะหมี่มาเฟียนะครับ เป็นบะหมี่กึ่งแบบแห้งรสเผ็ด